ถ้าประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มีแนวโน้มที่จะจัดการแข่งขันจังหวัดไหนบ้าง มาฟังรายละเอียดชัดๆกันนะคะทุกคน บทสรุปที่ยังไม่มีข้อสรุปแต่แค่มีการอัปเดตเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือเรื่องการจัดการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งณเวลาเนี้ยมันเหมือนมันยิ่งออกไปเรื่อยๆ คือหมายถึงว่ามันช้านะ ช้าไปเรื่อยๆ เพราะรัฐบาลก็เป็นชุดใหม่นะคะ ก็ต้องรองบพูดคุยกันสานต่อกับรัฐบาลชุดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งณเวลาเนี้ย FIVB ก็ยังไม่ได้ประกาศประเทศเจ้าภาพ สื่อต่างประเทศเนี่ยก็รายงานกันประโคมเลยนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะได้รับหน้าที่การจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมันก็สอดคล้องกับนายกสมาคมที่ออกมาพูดรวมไปถึงแผนนโยบายของรัฐบาลชุดเก่าก่อนหน้านี้ด้วย ว่าเฮ้ยเราก็ดูเหมือนจะมีการจัดการแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพนะ แต่ทางนี้ทางนั้น การที่จะเป๊ะๆที่สุดก็คือ FIVB ต้องประกาศออกมานะคะว่าไทยแลนด์เนี่ยคุณได้เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลก ซึ่งรอประกาศนี้ประกาศเดียวเท่านั้น ล่าสุดนะคะนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยเปิดเผยว่าตอนนี้ก็ต้องรอการพูดคุยกับทางรัฐบาลอยู่เพราะว่าการตั้งครม.ชุดใหม่เนี่ยมันก็มีผลในการที่จะทำให้ทุกอย่างมันดำเนินต่อไปได้ไวคือตอนนี้มันก็เหมือนหยุดชะงักไปสักครู่นึงก็พูดคุยกับทางรัฐบาลกันอยู่อย่างต่อเนื่องเพราะว่าการใช้งบประมาณเนี่ยในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกซึ่งมันเป็นรายการใหญ่ใหญ่มากใหญ่แค่ไหนใหญ่กว่า VNL ผู้เข้าร่วมการแข่งขันมากกว่าวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ผ่านมานะคะทุกคนและอัตราการเก็บคะแนนเนี่ย World Ranking เนี่ยก็มีมากกว่าที่จะเก็บคะแนนใน VNL ด้วยซ้ำ VNL มีการเก็บคะแนนอัตรา สี่สิบ นะคะชิงแชมป์โลกมีการเก็บคะแนน สี่สิบห้า ก็เนี่ยแอดก็ย้ำในเรื่องการเก็บคะแนน World Ranking เพราะว่ามันสำคัญจริงๆงบประมาณที่นายกนายสมพรกล่าวก็คือหกร้อยล้านบาทนะคะมันค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆยังไงก็ต้องพูดคุยกับรัฐบาลคือนายกก็เชื่อมั่นแล้วแหละว่าไทยอ่ะได้แต่ว่ายังไงก็ต้องรอรัฐบาลเป๊ะๆจริงๆว่าโอเคฉันทำหนังสือเซ็นสัญญาเซ็นทุกอย่างเอางบไปให้คุณเพื่อให้คุณจะจัดวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกก็รออย่างเดียวรอรัฐบาลเพราะว่างบประมาณเนี่ยในการของงบไปหกร้อยล้านบาทเนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนก็เลยกำหนด deadline มาแล้วนะคะเอาแล้วมีการกำหนด deadline นะคะแต่พอมีการกำหนด deadline อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้รู้ไงว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมีข้อสรุปแบบฉบับสุดท้ายอ่ะคือฉบับสุดท้ายที่แบบ FIVB ประกาศนายกประกาศสมาคมวอลเลย์บอลไทยประกาศพร้อมกันไปเลยตุ้มไทยเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า เหลืออย่างเดียวเหลือการประกาศนี่แหละเหลือการขออนุมัติจากรัฐบาลคือขอลายเซ็นขอแค่นั้นนิดเดียวนะคะแล้วก็ สนามแข่งที่เราจะใช้เนี่ยหากไทยได้เป็นเจ้าภาพนะมันจะมีอยู่สองแบบสองทางเลือกนั่นก็คือสองทางเลือกเนี่ยตัวเลือกแรกจะมีสี่จังหวัดก็คือเชียงใหม่ภูเก็ตนครราชสีมาและกรุงเทพมหานครส่วนตัวเลือกที่สองเนี่ยมีสองจังหวัดเท่านั้นก็คือนครราชสีมากับกรุงเทพก็ไม่รู้ว่าถ้าไทยจัดการเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะได้ ไปจังหวัดไหนบ้างสองทางเลือกนี้นะคะ ทางเลือกแรกก็คือสี่จังหวัดเลยลุยเลยเชียงใหม่ภูเก็ตโคราชกรุงเทพเมืองท่องเที่ยวทั้งนั้นโอ้โหภูเก็ตนี่ สุดยอดนะคะเชียงใหม่ก็สุดยอดโคราชก็สุดยอดกรุงเทพนี่สุดยอดเลยอีกทางเลือกหนึ่งชิวๆไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องแบบเหมือนไม่ต้องทำให้งบมันมันเยอะขึ้นก็คือสองจังหวัดเหมือนเดิมกรุงเทพกับโคราชก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าไทยจะประกาศการเป็นเจ้าภาพวันไหนจะสรุปวันไหนและตัวเลือกในการที่จะ เลือกจังหวัดเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะใช้ตัวเลือก แบบไหน ระหว่างจัดสี่จังหวัดกับจัดสองจังหวัดในรอบชิงชนะเลิศนะคะนี่แหละค่ะทุกคนเป็นข่าวสารล่าสุดนะคะที่แอดก็นำมาอัปเดตนะอัปเดตเรื่อยๆไม่รู้ว่าการอัปเดตนี้มันจะมีบทสรุปไป ไปถึงวันไหนคือบทสรุปจะมากี่โมง เมื่อไหร่กี่โมงเนี่ยจะมีบทสรุปว่าไทยได้เป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า แบบเป็นลายลักษณ์อักษรต้องพูดอย่างนี้นะคะแบบเป็นลายลักษณ์อักษรและออกมาจากต้นสังกัดของทางวอลเลย์บอลเวิลด์ของทาง FIVB รอวันนั้นอย่างเดียวถึงแม้ว่า สื่อต่างประเทศหลายสำนักจะประกาศโคมๆแล้วว่าไทยโอกาสคือแทบจะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะในการได้จัดการเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปีหน้าแต่อย่างน้อยก็ยังไงก็ต้องรอดูค่ะรอดูลายลักษณ์อักษรของทาง FIVB อย่างเดียวนะคะแฟนๆวอลเลย์บอลมีความเห็นอย่างไรอยากให้จัดสองจังหวัดหรือสี่จังหวัดเชียงใหม่ภูเก็ต โคราชกรุงเทพหรือสองจังหวัดจะได้ใช้งบแบบไม่ต้องเยอะอะไรมากโคราชกับกรุงเทพแค่นั้นคิดเห็นอย่างไรในรอบชิงชนะเลิศนะอยากให้สี่หรือสองเป็นแบบกระจายเศรษฐกิจไหมกระตุ้นเศรษฐกิจไหมหรือเหมือนเดิมกระตุ้นสองจังหวัดก็พอกรุงเทพโคราชเนี่ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเอาไงรู้สึกยังไงเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะรอครม.ชุดใหม่อยู่นะรอการอนุมัติจากครม.ชุดใหม่นะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการไปลุยลีกอาชีพณเวลานี้เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะคะ